กลุ่มนิติราษฎร์ผมเข้าใจว่าตั้งชื่อคล้ายๆกับ คณะราษฎรหรือคณะราษฎรนะครับ ก็เป็นกลุ่ม นักนิติศาสตร์หรือเป็นกลุ่มอาจารย์ทางกฎหมายที่ได้รวมตัวกัน เพื่อสานต่อ ภารกิจ ของดร.ปรีดีพนมยงค์หรือเปล่าผมผมกำลังคิดมาเพราะว่าไหนๆก็อาจารย์ส่วนใหญ่ในกลุ่มนี้ก็เป็นอาจารย์ที่สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยที่ดร.ปรีดีพนมยงค์นั้นได้ก่อตั้งไว้ แล้วในช่วงหลังปรากฏว่าคุณมีอธิการบดีที่ไปช่วย ให้คำปรึกษาต่อคณะรัฐประหารในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการ เสร็จแล้วก็มีอาจารย์กลุ่มเล็กๆนะกลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้เนี่ยประประกอบอาชีพสอนวิชากฎหมายเนี่ย เขารวมตัวกันเขาตัดสินใจที่จะรวมตัวกันรวมตัวกันขึ้นในนามนิติราษฎร์นิติศาสตร์เพื่อราษฎร ด้วยหวังว่าจะเป็นฟันเฟืองหนึ่งในการสถาปนาอุดมการณ์กฎหมายการเมืองนิติรัฐประชาธิปไตยเพื่อให้อำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลาย และให้มนุษย์ทั้งปวงเกิดมามีอิสระและเสมอภาคกันในศักดิ์ศรีและสิทธิ ที่เท่าเทียมกัน นะนี่เป็น concept ที่ ทีมของดร.วรเจตน์ ภาคีรัตน์และอาจารย์อื่นๆหลายท่านนะครับซึ่ง รวมไปถึงอาจารย์จันทจิราเอี่ยมมยุราอาจารย์ฐาปนันท์นิพิธกุลอาจารย์ธีระ สุธีวรางกูลอาจารย์ประสิทธิ์ปิวาวัฒนาพานิชอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลอาจารย์ปิยบุตรนี่จะมาที่ Voice ที วี ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ อาจารย์สาวิตรีสุขศรีนะครับแล้วก็อาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์เนี่ยเหมือนเป็นตัวนำเนี่ย เหมือนเป็นคนนำเนี่ยได้ ได้พยายามที่จะเริ่มถ่ายทอดออกมาเป็นเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ผ่านบทความบ้างผ่านการให้สัมภาษณ์บ้างผ่านงานเสวนาบ้างผ่านการออกสื่อบ้าง ผ่านการสอนบ้างนะครับแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่รวมตัวกัน ผมดูจากชื่อเนี่ย เหมือนกับรวมตัวเพื่อ สร้างความชอบธรรมทางกฎหมายให้กับการเคลื่อนไหวเพื่อปฏิรูปประเทศ เพื่อพัฒนา โครงสร้างกฎหมายหรือที่ผมเรียกกันมาหลายครั้งในรายการนี้สถาปัตยกรรมทางการเมือง เพื่อทำให้ประชาธิปไตยของไทยนั้นเที่ยงเป็นแค่ครึ่งใบ ไปถึงสถานะที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นประชาธิปไตยเต็มใบปัจจุบันอาจจะเป็นครึ่งใบหรือค่อนใบแต่แน่นอนมันยังไม่เต็มใบ เพราะฉะนั้นผมดูแล้วภาพรวมก็คือว่าเหมือนกับสานต่อภารกิจ ที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ ของคณะราษฎร ภารกิจที่พยายามที่จะทำให้การบริหารราชการแผ่นดินเป็นไปแบบ ตามกลไกประชาธิปไตยแบบที่ประเทศอื่นเขาเป็น ประเทศที่พัฒนาแล้วเขาเป็น นะครับก็ก่อตั้งขึ้นมานิติราษฎร์ นิติศาสตร์เพื่อราษฎรเว็บไซต์คนไหนยังไม่ได้เข้าไปนะครับผมแนะนำต้องเข้าไปอ่าน คนไหนที่บอกว่าเฮ้ย ทำไมเสื้อแดงเคลื่อนไหวทำไมเพื่อไทยเขาเสนอ เนื้อหาในมุมแบบที่ ออกมาการเมืองเหลือเกินเต็มๆเนี่ยบางคนนั้นเรียกร้องเนื้อหาที่เป็นเนื้อหาวิชาการ นะฮะ เห็นด้วยบ้างกับการเคลื่อนไหวของเสื้อแดงหรือเพื่อไทยในบางครั้งแต่ไม่ใช่มาในมุมของการเมืองมาในมุมของวิชาการที่เข้าใจว่าทำไมมวลชน เขาไม่พอใจกับการยึดอำนาจในปี สี่เก้า ทำไมมวลชนเขาไม่พอใจกับตุลาการภิวัตน์ถอยหลังแบบที่ได้เกิดขึ้นตั้งแต่ สี่เก้า มาจนถึงปัจจุบัน ทำไมประชาชนเขาไม่พอใจกับบทบาทของกองทัพ ในการเข้ามาแทรกแซงการเมือง ทำไมมันมีปัญหาในเชิงกลไกที่ทำให้ประเทศชาติไม่เป็นประชาธิปไตยเว็บไซต์ที่ต้องเข้าไปอ่าน คือ enlightened hyphen jurist dot com นะ E N L I G H T E N T นะ E N L I G H T E N E D ขีดแล้วก็ jurist J U R I S T S dot com นะแปลว่านักนิติศาสตร์ที่ เข้าใจหรือตระหนักถึงปัญหาหรือตรัสรู้นะครับเข้าใจถึงปัญหาแล้ว เนื้อหาใน บทความต่างๆนี้ต้องอ่านทั้งนั้นนะครับผมประทับใจมากกับแนวคิดของดรวรเจตน์ ภาคีรัตน์ ที่ได้เสนอออกมาเกี่ยวกับหน้าที่ ขององค์กรต่างๆภายใต้รัฐธรรมนูญหน้าที่ของสถาบันต่างๆภายใต้รัฐธรรมนูญที่จะต้องปฏิเสธรัฐประหาร หน้าที่ก็คือหมายความว่าไม่มีสิทธิ์ด้วยซ้ำไปในการรับรองการยกเลิกรัฐธรรมนูญถึงแม้ว่ามีคณะรัฐประหารเพิ่งฉีกรัฐธรรมนูญไป เป็นหน้าที่ของทุกสถาบัน และทุกองค์กรที่จะต้องปฏิเสธอำนาจ ของกองทัพที่ดันไปฉีกรัฐธรรมนูญถึงแม้ว่าฉีกไปแล้ว นะครับนี่เป็น concept ใหม่ที่อาจารย์วรเจตน์ได้พูดถึง นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยอาจารย์วรเจตน์ได้พูดถึงว่าการรับรองรัฐประหารที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ย อาจจะสามารถถูกระบุได้ว่าเป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้น concept นี้จะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งผมเคยพูดหลายครั้งแล้วในรายการนี้ว่าจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งใหญ่ หกมาตราแก้ไปเลย แต่ในอนาคตอีกสี่ปีห้าปีต้องแก้มากกว่านั้นแก้แล้วฝังไปในรัฐธรรมนูญเลยเขียนเข้าไปเลยว่าทุกสถาบันภายใต้รัฐธรรมนูญนี้มีหน้าที่มีหน้าที่ในการปฏิเสธรัฐประหารมีหน้าที่ในการปกป้องรัฐธรรมนูญถ้าเขียนเข้าไปแล้วถึงเวลาพอฉีกรัฐธรรมนูญนั้น ไม่มีใครมีสิทธิ์ยอมรับการฉีกรัฐธรรมนูญ นะครับนี่คือเนื้อหาที่เป็นใจความของ คณะนิติราษฎรเนี่ยนะฮะนิติราษฎร์ก็ลองเข้าไปอ่านดูนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงเนื้อหาที่อาจารย์วรเจตน์พูดถึงในอนาคตอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า จับใจความของจุดประสงค์นะฮะในการจัดรายการนี้ในการ สร้างกลไกขึ้นมาเพื่อพัฒนาประเทศประเทศชาติให้เป็น complete democracy พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมายังมีประเด็นอื่นๆอีกมากมายสักครู่ครับ